คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
ครับสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ เออคลิปนี้กลับมาอยู่แอปเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่านะจ๊ะเป็นโรม่า XO นะครับ ก็วันนี้แอปมากับทุนห้าร้อยคะแนนครับช่วงเวลาบ่ายโมงแล้ว เอ่อก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อกำลังใจแอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ สไตล์แอดนะ สไตล์เฮียเนาะไม่รู้จะทำอะไรครับ ไป ตัวเทอร์โบเปิดหนักเลยนะครับสามสิบเลยนะ ไปจ้า ลองดูสักสิบสิบไม้นะโอ้ยแม่มง มันได้น้อยไปนะมันได้แค่สามช่อง เผาหัวก่อนนะเผาหัวก่อน อ่ะไปจ้า โอเคองุ่นเจอกันโอ้สิงโต เออเอาสิ เอาสิงโตสี่ช่องครับมาสวยโอ้โหแต่ดูดิดูดาบ แม่ดาบช่องแรกไม่มาเนาะ อ่ะโอเคครับ อ่าโลว่าไงลูกช่องแรก เอายังได้อยู่ครับมาโลช่องแรก อ่าสวยครับ แต่มันไม่เต็มนะเออ ไม่เต็มก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็เข้า free spin นะเออ ไป free spin แรกมาแล้วมาอย่างไวเลยว่ะเฮ้ย ไป ไปดูกันครับ โอ้โห free spin free spin มึงฟรีจริงๆ เออ บ้าบอจริงเชียวไปครับสี่ห้ากดเองครับ ซ้ำไปจ้ะ ซ้ำไปอีกที มึงไม่มากูขยับแล้วนะครับอ่าเต็มเครื่องไปครับเออ องุ่นมาลูกช่องแรก เอา ดาบลงซะงั้น มานะองุ่นมาอยู่นะแต่มาข้างบนนะมาลายบนนะ เออ อ่ะโอ้โหนี่จะเต็มก็ไม่เต็มนะ องุ่นมาลูกช่องแรกมา ยังยังยัง ยังได้อยู่ครับมา องุ่นมาช่องแรกมา มึงอย่าเล้าหรือพูดมากแล้วเนี่ยเออ ไป อะไรก็ได้มาโง่ๆฟรีก็โง่ไป ดาบ ดาบมาขวางอีกแล้วนะ อ่ะไปต่อครับ อ่า โอ้โห วายข้างหลังกูจะได้ใช้ไหมเนี่ย นั่นไง ไม่ได้ใช้ตาม step ไปต่อจ้าโอ้โห โบนัสโบนัส มา องุ่นมาลูกมาช่องสองมา ขอสวยๆไป อืม เดี๋ยวนี้สังเกตเราโบนัสลงครับเออนี่ว่าแล้วมันต้องมามาจริงๆเด้ <coughs> อ่ะไปดูกันครับ จะให้ฟันหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เอาดาบคู่ครับ ชึกหลบอีก มันเดี๋ยวนี้มันก็ เดี๋ยวจะเข้าตลอดเนาะโบนัสแต่ว่า ไม่ค่อยให้ฟัน เอาดาบคู่ครับ ชึกหลบอีก มึงอะไรของมึงเนี่ย อ่ะดาบเดียวครับทีนี้อ้าวโหที่ดาบเดียวให้กูฟัน เวนแม่งจริงเชียว big win ไปครับพี่น้อง โอ้โลออกแล้วทีนี้ สงสัยจะโล่ยาวๆแล้วล่ะดูทรง เนาะ <laughs> เฮ้ย ไปครับ อ้าวยังอยู่ดาบอยู่ดาบเดียวแหม เฮ้ยดาบออกดีอยู่นะ โบนัสรอบนี้ดาบออกดีอยู่นะ เออแต่ก็ชอบเจอโล่นะ พอเข้าดาบมันไม่ให้ฟัน อ่ะมาดาบเดียวก็ดาบเดียวโอ้ยังหลบอีก เยอะจริงเชียวเลยนะมึงเนี่ย โดดเป็นกบเลยนะมึงเป็นกบหรือเป็นสิงโตวะเนี่ยนั่นไง อืม ได้ฟันไม้เดียวครับเบ็ดสี่ห้านะ เออ เป็นดาบเดียวก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะเออ ดีกว่าได้โล่สามดอกครับ โบนัสมาแล้วขยับเบ็ดครับไปหกสิบไปจ้ะ สามครับ มันมาต้องเจ็ดห้าแล้วครับ สามไป โอ้โห ร้อยห้าสิบไปจ้ะ โอ้ยเบาไป ดาบมาลูกมาช่องสาม เอายังยังยังอยู่ ดาบมาช่องสาม มาเถอะ มาเถอะเอา สวยครับอย่างนี้ ดาบมาลูกช่องสามต้องเข้าแล้วล่ะ free spin ไปร้อยห้าสิบเนี่ย เต็ม เต็มเครื่อง แต่มันไม่สุด ไม้นี้ครับพันสองครับโบ๊ะบ้าพอไหมครับนอนๆ เฮ้ย โอเคกับ free spin bet ร้อยห้าสิบครับ ไปจ้ะ อือหือมา แจกันมา แจกันมาช่องสามช่องสามลูก สวยสวยครับเออมา องุ่นมาลูกมาช่องสามมา อืมสวยงาม ไปต่อจ้ะมีอะไรต่อไหมจ๊ะพันห้าแล้วจ้ะสวยครับมา ขอต่ออีกนิดนึงแจกันมาก็ได้ อืมยังได้ต่ออยู่เอาเอาดี เอาสิครับ เอาสิครับพี่นอนอือหือ โอ้ยมึงอยู่สลับที่กันไปเนาะโล่กับดาบ อ่ะโอเคครับแบบนี้ได้องุ่นต่อนะ สวย สวยงาม เจอกันมาลูกมาช่องแรกมา เจอกันมาอือหือ ยังยังไม่เป็นไรครับไปต่อจ้า โอ้ยไม้นี้ก็เกือบสองพันแล้วนี่ เอาเต็มเครื่องไปครับโล่ดอกนี้สวยงาม ไปจ้า อืมเจอกันไม่มาว่ะเออ เอาสิครับนนๆ โอ้ย อือหือนี่เกือบเกือบเกือบไปต่อจ้าเจอกันมาลูกมาช่องสามอือหือ โอเครู้เรื่องแบบนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบจ้ะ เอ้ย ไปต่อดีป่ะวะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีวะ อ่ะเดี๋ยวแอดปัดเสร็จแล้วกันนะ พอแล้วกันครับ ขี้เกียจไปต่อ หรือจะไปต่อดีวะ อ่ะ โอเค ไม่ต่อแล้วกันครับ เออขอไม่ต่อแล้วกันเนาะ ขอเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆมันก็ให้แล้วนะ ไปต่อจ้า ปัดเสร็จนะจ้าพอแล้วจ้า เออ มาทุนห้าร้อยแค่นี้ก็แตกแล้วจ้า มา โลมาอ่ายังอยู่โลยังลงอยู่อ่ะ free spin เข้าไหม free spin เข้าไหมครับ ไม่เข้า เออ ขยับสิบห้าได้ได้ป่ะ ลงเข้าเว้ยเอาเอาเอาดิ เอาหมุนมาช่องแรกมา เอาทีอย่างนี้แล้วไหมมาตามสั่ง เออเอาสิ อืมปุบปับรับโชคครับโบ๊ะบ้าเลยนะเมื่อกี้ เออ ไปจ้ะ เอา เต็มเครื่องอีกรอบหนึ่งครับเออโอ้ เจอกันมาลุกสวยครับ โลมาลุกมา โลมาโอ้โห โลไม่มาช่องสามว่ะ เออ ไปต่อครับ ซ้ำไป โอ้โห เฮ้ย โลช่องสอง มันไม่มา ไปสามสิบไปจ้ะ โอเค นักรบว่าไง นักรบมาช่องแรกมา อือหือมงลง ไปต่อครับ สามไป โอเคมีอะไรต่อไหมจ๊ะ อ๋อ สามครับ อ่ะโอ้โหเกือบเต็มเครื่องอีกแล้วเฮ้ย เอาดิ อือหือสวยงามเอาองุ่นมาลูกมาช่องแรกมา องุ่นมาครับอืมไม่มา อืม ไม่เป็นไรครับ ไปต่อจ้ะ สามบาท อ่า โลมาลุกมาช่องสาม สวย เออ เอาหมุนมาหนึ่งสองมา มาสองสาม เออ ถ้าหนึ่งลงด้วยก็จะสวยกว่านี้นะ แต่มันไม่ลงนะอ่าฮะ องุ่นมาลูกมาเจอกันมาองุ่นมาเจอกันมาช่องสามมา เออไม่มีหาอะไรมาสักอย่างวายไม่ได้ใช้ด้วยเป็นไง นะเออ อ่าฮะ ไปจ้ะ เอาสามพันห้าแล้วกันเนาะเออ แจกแล้วชิ่งดีกว่าครับ เพราะถ้าไม่ชิ่งเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ใช่อะไรเออ ไปจ้ะ อ่ะโอเคครับก็ อ่า แตกเนาะวันนี้แตกเออ อาจจะใช้เวลาไวไปด้วยแล้วก็ ไม่แล้วก็นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เออสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับไว้คลิปหน้าครับไว้เจอกัน โอเค see you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ